โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านผมก็ในวันนี้นะผมก็จะมารีวิวตัว Huawei Pura แปดสิบ Ultra นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้นะผมก็เพิ่งเปิดตัวในไทยกันไม่นานนี้เองนะผมไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะผมแต่คลิปนี้ก็อาจจะลงไปสักหลายชั่วโมงอยู่นะผมเออคือพอผมไปดูเนี่ยเขาวางโชว์แล้วนะผมแต่ว่าจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะผมคือผมเดินไปหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเครื่องโมเดลอยู่เนาะเออแต่ว่าอยู่ๆนะผมตรงที่เป็น Huawei ที่เป็นบูธอ่ะเหมือนเขาจะพุ่งจะตั้งโชว์กันเลยทีเดียวนะผมแล้วผมก็ได้ลองเล่นสดๆเนี่ยนะครับผมซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยผมถามพนักงานไปนะผมว่ามีตัว Pura แปดสิบ Ultra ไหมนะผมตอนแรกเนี่ยคือที่ผมเดินไปนะมันยังเป็นเครื่องโมเดลหมดเลยนะผมแล้วก็ตอนนั้นอ่ะมีเฉพาะ Pura แปดสิบ Pro นะผมนะตอนนั้นนะนะแล้วอยู่ๆเนี่ยพี่เขาก็เอาเครื่องนี้นะครับเครื่องสีดำเนี่ยเอามาตั้งโชว์ให้ดูเลยนะผมนะ <laughs> ก็เลยได้ลองเล่นนั่นเองนะครับเพราะว่าผมเดินไปที่อื่นเนี่ยก็มีแต่ตัวโมเดลนะผมเหมือนเครื่องทางด้านซ้ายอ่ะเนาะเออเครื่องสีทองอ่ะนะซึ่งบอกเลยว่านะผมตัว Pura แปดสิบ Ultra เนี่ยตัวสเปคด้านกล้องเนี่ยคือโหดมากๆเลยนะผมในด้านฮาร์ดแวร์เนาะโอเคคือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อาจจะไปเน้นทางด้านกล้องซะส่วนใหญ่เลยนะผมเพราะว่าแบบเอออย่างว่าแล้วเนาะก็คือรุ่นนี้เน้นกล้องนั่นเองนะผมก็เลยค่อนข้างที่จะอยากลองเป็นพิเศษนะผมโอเคเรามาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะผมรุ่นนี้เนาะตัวขนาดหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะผมแล้วก็ตัว ซี พี ยู เนาะจะเป็น Kirin เก้าศูนย์สองศูนย์นะผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยตัวนี้จะเป็น Maleoon เก้าสองศูนย์ นั่นเองนะผมโอเคสเปคคร่าวๆของเรื่อง ซี พี ยู ก็จะประมาณนี้เนาะเรามาดูเรื่องของสเปคด้านกล้องกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ย main หลักเนาะผมอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับ f-stop เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เลยนะผมเออคือโหดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกันสั่น โอ เอส ด้วยนะครับ Dual Pixel ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะผมระยะเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามมิลลิเมตรเนาะสำหรับตัวเลนส์หลักนะเออและอย่างหนึ่งนะผมเลนส์หลักเนี่ยคือเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วด้วยนะผมก็คือเซ็นเซอร์ตัวกล้อง compact อะไรต่างๆเลยนะผมแล้วก็เลนส์ถัดไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นเลนส์ ultra wide นะผมความละเอียดก็อยู่ที่ สี่สิบ ล้านเลยนะครับรูรับแสง ดี เอฟ สองสอง แล้วก็ระยะรุ่นนี้เนาะอยู่ที่ สิบสาม มิลนั่นเองนะผมแล้วก็เลนส์ไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะผมนั่นก็คือเลนส์ periscope นั่นเองนะผมซึ่งตัวนี้นะครับจะมีสองเลนส์นั่นเองเนาะในหนึ่งเซ็นเซอร์นั่นเองเนาะก็ตัวเลนส์แรกเนี่ยจะเป็นเลนส์ระยะ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะผมความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสง ดี เอฟ สองจุดสี่ นั่นเองนะผมก็คือเลนส์ตัวแรกนะครับเอออันนี้เนาะระยะมิลเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสาม มิลนั่นเองขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยตัวนี้นะผมบอกเลยว่าใหญ่เหมือนกับตัวเลนส์หลักของ vivo X สองร้อย Pro หรือว่า iPhone สิบหก Pro Max เลยนะผมอยู่ที่ หนึ่งทับ หนึ่งจุดสองแปด นิ้วนั่นเองนะผมคือพูดง่ายว่าเลนส์ tele ตัวนี้นะครับมันคือเซ็นเซอร์หลักของกล้องตัว iPhone สิบหก เลยนะผมแล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเนาะความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า เมกะพิกเซลแล้วก็ f-stop เนี่ยจะเป็น สามจุดหก นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่านะครับตัวเลนส์ที่อยู่ในเซ็นเซอร์เดียวกันเนี่ยผมก็นึกว่ามันจะ f เข้ากันนะผมเออ คือ F มันเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะจาก สองจุดสี่ กลายเป็น สามจุดหก นั่นเองนะผม แต่ว่าระยะ Optical Zoom เนี่ยก็เพิ่มมาเป็นจาก สามจุดเจ็ด ก็จะเป็น เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ Optical Zoom กันเลยทีเดียวนะผม หรือว่าประมาณ สองร้อยสิบสอง มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผม มีการสั่น โอ เอส ทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ผมก็ได้ไปลองมาแล้วนะผมก็รู้สึกว่านะครับไอตัวเลนส์ที่เป็นแบบว่า เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยมันจะมีความสั่นไหวมากกว่าตัว สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ นะผมก็อาจจะเป็นเพราะว่ามัน tele ด้วยแหละนะครับผมมันก็เลยอาจจะค่อนข้างที่จะสั่นกว่านะผมโอเคผมสำหรับภาพตัว Huawei Pura แปดสิบ Ultra เนี่ยอันนี้ผมก็ได้ลอง test มาหลายๆรูปแบบเลยนะผมแต่ว่าในเรื่องภาพเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้ test เยอะสักเท่าไหร่นะผมจริงๆวิดีโอก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะเนาะโอเคเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งภาพนี้นะผมก็จะเป็นภาพระยะประมาณ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะผมหรือว่าประมาณ แปดสิบเก้า มิลนะครับซึ่งผลออกมาเนี่ยก็ดูโอเคเลยนะผมแต่ว่าน่าเสียดายนะครับอันนี้ผมลืมถ่ายตัว เอ็กซ์ สองร้อย Pro ด้วยนะผมและอันนี้ลองซูมแบบน่าจะสุดเลยนะครับผม สองพันสี่ร้อย มิลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพนี้ แล้วก็ภาพถัดไปเนี่ยอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับผม สองร้อยสี่สิบ มิลนะผมก็คือระยะ เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ นะผมเออแต่ว่าในโหมดกล้องเนี่ยมันเขียนว่า สิบ เอ็กซ์ อะเนาะก็ตีว่า สิบ เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับคือพอมันเป็น เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ ขึ้นไปเนาะมันจะเปลี่ยนชิ้นเลนส์เป็นอีกเลนส์ตัวหนึ่งนั่นเองนะผมเลนส์ตัวพิเศษของมันนั่นแหละนะครับเออก็แปลกดีไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะเพราะว่ามันหนึ่งเซนเซอร์สองเลนส์น่ะเออแปลกดีเนาะเวลาเรียกก็เรียกงงๆหน่อยนะผมจะเรียกว่าเซนเซอร์ tele มันก็มี tele ทั้งเลนส์แปดสิบห้า มิลแล้วก็สองร้อยกว่ามิลนะผมคือมันไม่ได้บอกตรงตัวนะครับต้องบอกเป็น x อ่ะเออ เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ นะผมกับ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ นั่นเอง เอองงดีนะผมนะโอเคเดี๋ยวพาไปดูวิดีโอกันเลยดีกว่านะผมทั้งสองรุ่นนี้นะผมทั้ง Huawei Pura แปดสิบ Ultra และ Vivo X สองร้อย Pro นั่นเองนะผมอ่ะโอเคไปดูกันเลยนะผมไป แล้วก็ถัดไปนะผมจะเป็นตัวกล้องหน้านั่นเองนะผมซึ่งบอกเลยว่ากล้องหน้าเนี่ยโอ้โหอันนี้คือแบบผมรู้สึกได้เลยว่าตัว Huawei รอบนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับทั้งเรื่องสีเรื่องแสงนะผมจริงๆก็มีความใกล้เคียงกับ เอ็กซ์ สองร้อย Pro อยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูดีๆเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้ Pura เนี่ยจะดีกว่านะครับผมเรื่องของ skin tone นะเนาะคือ vivo จะเน้นขาวไปเลยนะผมแต่ว่า Huawei เนี่ยจะเก็บความเหลืองๆแบบสีตามแบบผิวจริงนะผมก็มันจะคล้ายๆอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าในกล้องเนี่ยมันจะอมแดงมากกว่าเนาะตามที่ตาเห็นนะครับคือผมเป็นคนผิวเหลืองพอสมควรนะผมเออพอถ่ายออกมามันจะมีความอมแดงนิดนึงอะนะโอเคพาไปดูกล้องหน้าเลยนะผมไป โอเค เรามาดูกันดีกว่านะผมว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงนะผม ซึ่งบอกเลยว่านะครับผม test ระยะน่าจะครบทุกระยะเลยนะผมในงานวิดีโอเนาะ ซึ่งระยะ ultra wide เนี่ยผมรู้สึกเลยว่าตัว vivo เนี่ยทำได้อาจจะแบบคือเลนส์ ultra wide ของ vivo รุ่น เอ็กซ์ สองร้อย Pro เนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับทั้งสามทั้งสองเลนส์นะผมไม่รวมกล้องหน้านะ เป็นเลนส์ที่น่าจะด้อยที่สุดแล้วนะผมสำหรับ vivo เนาะ ส่วนของ Huawei เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้นี่คือแบบเอาเรื่องอ่ะ คือเลนส์ ultra wide พี่แกโหดมากนะครับ แสงสว่างจัดๆเลยก็ว่าได้เนาะ คือถ้าเป็นของ vivo เนี่ย ultra wide คือแบบมืดเลยนะฮะ เออ พอ หนึ่ง เอ็กซ์ นะผม ถ้า หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยก็โอเคนะครับ ดีทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่า vivo จะมืดกว่าเนาะ Huawei มันจะออกสว่างสว่างหน่อยนะครับ แต่ว่าเลนส์ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ เนี่ย โอ้โห อันเนี้ยมันมีความแอบใกล้และแบบต่างกันอยู่นิดนึงนะผม คืออย่างแรกนะผมเรื่องของ depth นะผม ความหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ ตัว Huawei เนี่ยทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีกว่า เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะผม <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อที่แบบก็ตามนั่นแหละนะผม คือขนาดเซ็นเซอร์ของ Huawei ใหญ่กว่า vivo นะผม คือ vivo เนี่ยจะเป็น หนึ่งทับหนึ่งจุดสี่ นิ้วนั่นเองนะครับ ส่วนของ Huawei เนี่ยจะใหญ่กว่าเนาะ จะเป็น หนึ่งทับหนึ่งจุดสองแปด นิ้วนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนเซ็นเซอร์ใหญ่กว่านะครับ Depth of Field ก็บางกว่าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราซูมเนี่ยตรงที่เป็น Huawei MatePad เนี่ยผม อันเนี้ยผมบอกเลยว่าคือนี่มีเรื่องพีคนิดนึงนะผม คือระยะที่ผมถ่ายไอ้ตรงนี้นะครับ มันประมาณ สิบ เอ็กซ์ นะผม เออ ซึ่งเอามาดูแล้วนะผม มันมีความเหลือเชื่อนิดนึงนะผม ก็คือ vivo อ่ะทำได้คมกว่า Huawei นะผม <laughs> อันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ คือผมลองซูมไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นแอป Office ของ ดับเบิลยู พี เอส เนี่ย เห็นไหม แล้วก็แอปต่างๆนะผมข้างล่างเนี่ย คือของ vivo อ่ะมันยังพออ่านออกอยู่นะผม ไอ้ตัวยี่ห้อ ดับเบิลยู พี เอส เนี่ย เออ ยังพออ่านออกอยู่นะผม แต่ว่าถ้าเป็นของ Huawei เนี่ยมันเอ่อมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือเทปวิดีโอนะไม่ใช่ภาพนะผมภาพผมขออภัยด้วยนะครับ คือไม่ได้ถ่ายของ vivo มาเทียบนะผม แต่ว่าของ Huawei เองเนี่ยก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราซูมสุดเนี่ยโอ้โห อันนี้ชัดเลยนะผมว่าตัว vivo อ่ะทำเรื่องของความคมได้ดีกว่ามากๆเลยนะครับผมเอออันนี้ vivo คือแบบสุดนะผมสำหรับเรื่องความคม แต่แน่นอนตัว Pura แปดสิบ Ultra เนี่ยเก็บแสงได้ดีกว่ามากๆเลยนะผม คือบอกตามตรงเลยว่าเซนเซอร์หนึ่งทับหนึ่งจุดสองแปด นิ้วเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเซนเซอร์ที่แบบอยู่ในเลนส์หลักใน iPhone สิบหก Pro Max และ vivo X สองร้อย Pro แล้วก็ตัว X สองร้อย Ultra เนี่ยได้ได้ทั้งเลนส์หลักและเลนส์ Ultra Wide เลยนะผม แล้วเลนส์เนี่ยผมลองใช้งานจริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่านะครับเป็นเลนส์ที่ไม่ใช่เป็นเลนส์เป็นเซนเซอร์ที่แบบเก็บแสงได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเออแล้วบอกกับว่าของ vivo เนี่ย f-stop มัน f หนึ่งจุดห้า นะผมก็คือถ่ายกลางคืนนี่แบบสว่างเลยนะผมแต่ก็ยังไม่ถึงกับกลางวันนะเนาะ <laughs> แล้วก็อีกเรื่องนึงนะผมที่มีใน Huawei นะผมแล้วผมไปเห็นมาแล้วแบบผมบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะพีคนิดนึงนะผมสำหรับตัว Huawei รุ่นนี้เลยนะครับนั่นก็คือการดัน ไอ เอส โอ นั่นเองนะผมคือตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเออมันก็คงได้สักประมาณ ห้าหมื่น อะไรอย่างงี้นะผมแบบ peak ๆสูงสุดแล้วนะผมเพราะว่านี่แค่เซนเซอร์หนึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่เหลือจะเชื่อนะผมก็คือการดัน ไอ เอส โอ ของรุ่นนี้เนี่ยได้ถึง สี่แสนเก้าพันหกร้อย กันเลยทีเดียวนะผมซึ่งในเลขตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องกล้องเนี่ยหรือว่าติดตามยี่ห้อกล้องอะไรต่างๆนะผมก็จะรู้เลยว่า ไอ เอส โอ ระดับนี้นะผมมันอยู่ในกล้องตัว Sony เอ เซเว่น เอส Mark ทรี กับตัว เอฟ เอ็กซ์ สาม นั่นเองนะผมจริงๆมันมีรุ่นหนึ่ง อี วัน ด้วยนะครับ Sony แซด วี อี วัน นะผมซึ่งไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันสามารถดัน ไอ เอส โอ ได้ถึง สี่แสนเก้าพันหกร้อย กันเลยทีเดียวนะผมคือดัน ไอ เอส โอ ได้แบบ สี่แสน อัพๆเลยนะผมสำหรับตัวกล้องของ Sony นะผมแล้วประเด็นคือโอ้โหเว้ยอ่ะมันมีเว้ยแต่ว่ามันมีเฉพาะเลนส์หลักนะครับแล้วก็มีเฉพาะโหมดภาพเท่านั้นเนาะถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยมันจะได้แค่ หกพันสี่ร้อย นะผมแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ หกพันสี่ร้อย ได้ทุกเลนส์เลยนะครับเออเลนส์หลักเลนส์ tele เลนส์ ultra wide นะผมแต่เอาจริงนะผมคือตัว Sony อ่ะที่มันทำได้ถึง สี่แสน เนี่ยเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือ Dual Base ไอ เอส โอ นั่นเองนะผมคือการที่ดันไปถึง สี่แสน เนี่ยถามว่าภาพมันใช้งานได้จริงไหมเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่า noise มันเยอะมากๆนะผมแต่ว่าถ้าประมาณสัก สองแสน อะไรอย่างเงี้ยคือสามารถถ่ายกลางคืนเป็นกลางวันได้เลยนะผม <laughs> เออซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยอยากลองมากๆเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปถ่ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่าของ Sony มันดีกว่าตรงที่ว่ามันเป็นวิดีโอไงเออมัน สี่แสน เนี่ยคือเป็นวิดีโอนะไม่ใช่ภาพแต่ของ Huawei เนี่ยอันนี้เป็นภาพอยู่นะผมจริงๆมันแบบโอ้แค่นี้ก็ว้าวแล้วนะผมเพราะว่ามือถือน่าจะทุกยี่ห้อยังไม่มีใครทำแบบนี้ได้นะผมต่อให้เป็น vivo เนี่ย vivo ก็ดันได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะผมแบบสูงสุดในโหมดภาพนะถ้าเป็นงานวิดีโอของ vivo เนี่ยจะเป็น สามพันสองร้อย เนาะเออทุกเลนส์เลยนะครับมีแค่โหมดภาพเลนส์หลักนะ ที่ได้ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ส่วน Huawei ก็เหมือนกันนับ สี่แสนเก้าพันหกร้อย เนี่ยก็ได้แค่เลนส์หลักเช่นเดียวกันนะผมแล้วก็เป็นโหมดภาพด้วย <laughs> บอกเลยว่าตรงนี้คือว้าวจริงๆนะผมสำหรับรุ่นนี้นะ แต่ลองคิดดูดิ คือขนาดของ Sony อ่ะคือต้องมีตังค์สักแสนสามอ่ะถึงจะซื้อมันได้นะผมคือแพงมากนะผมสำหรับ เอ เซเว่น เอส Mark ทรี กับ Sony เอฟ เอ็กซ์ สาม เนี่ยไอ้สองตัวนี้แพงนะผมจริงๆ อี วัน เนี่ยมันถูกกว่านะครับแต่ว่า body อะไรต่างๆก็อาจจะลดระดับไปตามราคานะผมคือเน้นถ่ายวิดีโอมากกว่าเนาะสำหรับตัว แซด วี อี วัน นะผมก็ feel ก็คล้าย แซด วี อี เท็น นั่นเองนะผมเออ อี เท็น มันจะเป็น เอ พี เอส ซี ไงพอเป็น อี วัน ปุ๊บเป็น Full Frame นะผมแต่ว่าเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วนะครับสามารถดัน ไอ เอส โอ ได้ขนาดนี้เลยนะผมเออโหดมากๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมี Dual Base ไอ เอส โอ ไหมนะผมเพราะว่าอย่างที่ว่าไปนะไอ้สามตัวเนี้ยมันมี Dual Base ไอ เอส โอ นะผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เนาะคือไอ้ Dual Base ไอ เอส โอ เนี่ยก็คือสมมติเราถ่าย ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นนะผมกับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เนี่ยถ้าเราถ่าย หนึ่งหมื่น เนี่ยจะมีน้อยมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นั่นเองนะผมเพราะว่า base แรกกับ base ที่สองเนี่ยมันอยู่ห่างกันนั่นเองนะผมคือ base แรกเนี่ยตัวผมก็จำไม่ได้นะว่าโซนี่มันได้เท่าไหร่นะแต่ประมาณสักร้อยหรือว่าห้าสิบนี่แหละเนาะพอเราถ่ายถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยมันก็จะเริ่มมีน้อยแล้วใช่ไหมล่ะเราเพิ่ม ไอ เอส โอ จากร้อยเป็นสองร้อย สามร้อยอะไรอย่างงี้ผมจนถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยมันจะเริ่มมีน้อยขึ้นมาเรื่อยๆนะผมเออแต่พอเปลี่ยนเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยนะผมมันก็จะใช้ dual base ที่สองนั่นเองนะผมมันก็จะกลายเป็นว่า noise ไม่มีเลยนะผมเพราะว่าเป็น base สองนั่นเองเนาะมันเข้าสู่ base ที่สองนะผมเออ feel เหมือนกับว่าไอ base หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเนี่ยเหมือนเราใช้ ไอ เอส โอ ร้อยนั่นเองนะครับแต่ภาพสว่างเหมือน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เนาะ noise ก็จะไม่มีนะผมเออนี่แหละคือข้อดีของ Dual Base ไอ เอส โอ นั่นเองนะผมแต่มีทีนี่กล้องนี่เป็นระดับแสนเลยนะผม <laughs> แพงมากนะครับแต่โหดจริงเนาะแล้วก็ระยะซูมทั้งหมดนะผมถ้าเป็นโหมดภาพเนี่ยจะได้ถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เลยนะผมแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบ เอ็กซ์ นั่นเองนะผมแต่ว่าสิ่งที่ผมน่าเสียดายนิดนึงนะสำหรับ Huawei รุ่นนี้นั่นก็คือไอ้เลนส์ตัวที่สองของมันเนี่ยที่เป็นเลนส์ tele ตัวที่สองของเขาเนาะไอ้ เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่สามารถใช้ในงานวิดีโอได้นะผมคืออันนี้พอผมได้ลองของจริงแล้วก็หนาวเลยนะผมคือตอนแรกผมก็คิดว่าอุ้ยมันต้องใช้ได้สิถ้าใช้ได้นี่คือโหดกว่า vivo อีกนะผมถ้ามันใช้ได้อะนะเพราะว่า เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็น optical zoom นั่นเองนะผมแต่พอมาลองของจริงแล้วเนี่ยมันใช้ได้แค่โหมดภาพเท่านั้นนะผมไอตัว เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ ของเขาเนี่ยนะครับคืองานวิดีโอเนี่ยมันก็ใช้เลนส์ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ ซูม crop เข้าไปนั่นแหละนะผมเอาพูดง่ายๆนะผมคือถ้าเป็นเลนส์ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ เนี่ย vivo กับตัว Huawei เนี่ยถ้าเรื่องของสีเรื่องของแสง Huawei ดีกว่าหมดเลยนะผมแต่ว่ายกเว้นอย่างเดียวก็คือความคมนั่นเองนะผมอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นระยะเดียวกันนะ สามจุดเจ็ด เอ็กซ์ optical เหมือนกันเนี่ยผมรู้สึกว่า Huawei ชัดกว่าเนาะแต่พอเริ่มซูมไปแบบ สิบ เอ็กซ์ ขึ้นไปเนี่ยเอออันเนี้ยชัดเลยว่า vivo ดีกว่านะผมเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวเลนส์ซูมเนี่ยมันอยู่ที่สองร้อยล้านนั่นเองเนาะแต่ว่าของ Huawei เนี่ยมันแค่ห้าสิบล้านเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยจะมีความต่างตรงนี้นั่นเองนะผมสำหรับเลนส์ตัว Periscope Telephoto นั่นเองนะผมนะประมาณนี้นะส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็บอกเลยว่าสีเนี่ยชัดเลยว่า Huawei ดีกว่าเนาะแล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่ามี auto focus ไหมนะครับแต่ว่า Vivo ไม่มีนะผม Vivo ยังเป็น Fix Focus อยู่นะครับ เอ เอฟ มีด้วย แล้วก็ของ Huawei เนี่ยมันมี Auto Focus ด้วยนะผม อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ แต่ว่าคือถ้าเป็น Vivo เนี่ยเราก็ต้องซื้อ เอ็กซ์ สองร้อย Ultra เนาะถึงจะได้ Auto Focus กล้องหน้านั่นเองนะครับผม <laughs> คือตัว Pro ยังไม่มีโฟกัสกล้องหน้านะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะสำหรับตัวงานวิดีโอกล้องหน้าและงานวิดีโอกล้องหลังนั่นเองนะผม แล้วก็ตัวกล้องต่างๆอะนะ ซึ่งบอกเลยว่านี้ผมแค่ลองเล่นคร่าวๆนะผมยังมีอีกเยอะนะครับที่จะมาเปรียบเทียบกันนะผมเออยังมีอีกเยอะเลยนะผม คือมันแบบรักพี่เสียดายน้องนะผม คือ vivo ไม่ก็ดีอีกแบบ Huawei ไม่ก็ดีอีกแบบนึงนะผม คือแบบโอ้โห <laughs> ยากเลยนะครับ คือ Huawei ก็จะเน้นเรื่องของแบบ low light ที่ดีถ่ายกลางคืนโหดมากๆ แล้วก็สีสันสวยนะผม ส่วน vivo เนี่ยก็จะเน้นแบบคมๆกริบๆไปเลยนะผม เออ แล้วก็ซูมได้เยอะด้วยนะครับ ซูมสูงสุดได้ สามสิบ เอ็กซ์ เลยนะผม แต่ว่าต้องเป็นโหมด วี ที ของเขาอะเนาะ ถ้าเป็นงานวิดีโอธรรมดาเนี่ยก็จะได้อยู่ ยี่สิบ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผม โอเค สำหรับราคาเปิดตัวของ Huawei Pura แปดสิบ Ultra นะผมก็อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะผม ซึ่งถามว่าแพงไหมก็แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะผม เออ แล้วก็เรื่องของความจุเนาะ ตัวที่ได้เนี่ยจะเป็นตัว แรม สิบหก กิก Storage ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะผม ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีตัวประกันแคร์ของ Huawei นะผม ก็จะเรียกว่า Huawei Care นะผม ก็จะขยายระยะเวลาการรับประกันนะผมอีกหนึ่งปีนะผม ราคาก็อยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะผม ก็จากหนึ่งเป็นสองปีนั่นเองนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่านะผมมันจะมีวิธีที่จะใช้ตัวงานวิดีโอด้วยเลนส์ เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ ของเขาไหมนะผม ก็เดี๋ยวรอดูนะผมว่าทาง Huawei เนี่ยจะใส่ตัวเลนส์ เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ ในงานวิดีโอไหมนะผม คือผมก็ไม่แน่ใจแหละที่เขาไม่ได้ใส่เนี่ย เพราะว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะมีคนซูมเข้าซูมออกนะผม แล้วอรรถรสในการถ่ายภาพมันจะแปลกๆนะผม เออ ก็เลยตัดทิ้งไปเลยนะผม ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นแบบสมมุติแบบว่า เก้าจุดสี่ เอ็กซ์ อย่างเดียวนะผม แบบซูมได้แค่มากกว่านั้นนะผม ไม่สามารถถอยตัวเลขได้น้อยกว่านั้นได้เนี่ย ก็โอเคแล้วนะ คือแค่นั้นก็โอเคแล้วนะผม แต่ว่าอันนี้คือไม่มีเลยนะครับ <laughs> อาจจะมีโหมดแยกก็ได้นะผม คือผมอาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นหรือว่า หรือว่ามีวิธีใดนะผม เออ ที่สามารถทำได้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะ โอเค โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผม คือน่าจะยาวแล้วแหละนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยทั้งสองรุ่นนี้เนาะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะผม ทั้ง Huawei Pura แปดสิบ Ultra และ Vivo X สองร้อย Pro นั่นเองนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม